น้าหมูพงษ์เทพเผยอาการป่วยมะเร็งส่งผลกระทบที่แขนถึงขั้นเล่นกีตาร์ไม่ได้แล้ว น้าหมูพงษ์เทพเผยอาการป่วยมะเร็งส่งผลกระทบที่แขนถึงขั้นเล่นกีตาร์ไม่ได้ เล่าความรักเคยอกหักร้องไห้หนักพ่อแม่ผู้หญิงที่รักบอกให้เลิกเป็นนักร้อง น้าหมูพงษ์เทพกระโดนชำนาญศิลปินเพื่อชีวิตระดับตำนานเปิดใจในรายการ Club Friday Show ผลิตโดย เชน 2561 เรื่องราวชีวิตพร้อมความรักแบบทุกซอกทุกมุมในใจ เผยวินาทีแรกที่รู้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ถึงขั้นเล่นกีตาร์ไม่ได้จนถึงตอนนี้ พร้อมเปิดชีวิตที่อาภัพเพราะหวงแหนความเป็นตัวเอง ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนอะไรถ้ามีผู้หญิงต้องอยู่คนละบ้านอยู่คนละอำเภอ และครั้งหนึ่งเคยโดนผู้หญิงขอแต่งงาน ขอให้มาอยู่ด้วยกันซึ่งในชีวิตไม่เคยคิดเรื่องแต่งงาน จนกระทั่งเจอผู้หญิงที่รักอยากแต่งงานด้วย แต่พ่อแม่ฝ่ายหญิงบอกว่า ถ้าจะแต่งงานต้องเลิกร้องเพลงแล้วมาค้าขาย พร้อมเล่าถึงด้านงานเพลงในช่วงแรกอยากโชว์เพลงของตัวเอง เลยขอแอดคาราบาวขึ้นไปร้องได้ท่อนเดียวโดนโห่จนต้องลงมานั่งร้องไห้ข้างเวที เรียกว่าน้าหมูเป็นสมาชิกของคาราบาวไหม หมูพงษ์เทพ ไม่เขาชวนอยู่แต่เราไม่เป็นวันหนึ่งที่คาราบาวไปเล่นที่มหาวิทยาลัยเกษตรบางเขน เราก็บอกแอดขอขึ้นไปร้องหนึ่งเพลง แต่พอเราขึ้นไปร้องได้ท่อนเดียวมันโหเลยไม่เอาเพลงอะไรไม่รู้เรื่องจะเอาคาราบาว เราต้องลงมาจากบนเวทีมานั่งร้องไห้ แล้วเล็กเขาก็เดินมาปลอบใจเพลงพี่นี่ดีมากเลยนะ เราก็มองหน้าเพลงดีอะไรทำไมมันไม่ฟัง หัวเราะ ก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวที่ทำให้เราเป็นห่วง พี่หมูไม่สบาย หมูพงษ์เทพ เป็นมะเร็งครับมีวันหนึ่งเล่นที่พระรามสองเล่นอยู่กลางกลางเพลงขอโทษนะอืราดเลย เราเลยไปส่องกล้องเจอมะเร็งเป็นระยะสุดท้ายแล้วที่จะเข้าไปต่อมน้ำเหลืองแล้ว เราก็ขายทุกอย่างเลยขายรถ ขายบ้านขายม้ากีตาร์เกือบหมดตู้ขายหมดทุกอย่างเลย แต่ที่มันโหดร้ายคือแขนของเราหมดความรู้สึกเดี๋ยวนี้คือเล่นกีตาร์ไม่ได้เลยได้แต่อุ้มไว้ เพราะพี่หมูหวงแหนความเป็นตัวเองมากไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนอะไรเลย หมูพงษ์เทพ ชีวิตผมมันค่อนข้างจะอาภัพนะเหมือนโบราณที่บอกว่าถ้าเรามุ่งมั่นเป็นศิลปินมันจะต้องขายวิญญาณให้ซาตานนนะจะเจ็บจะปวดจะรวดร้าวยังไงต้องยอมเหมือนซาตานมาเอาวิญญาณเราไปเพื่อเป็นข้อแลกให้เราเป็นศิลปิน ผมเป็นคนที่หวงแหนความเป็นตัวเองจะไม่ให้ใครมาเปลี่ยนอะไรได้คือ แบบอยู่อย่างชาวบ้านแบบมานอนเตียงเดียวกันมากินข้าวมื้อเย็นร่วมกัน ผมทำไม่ได้คือถ้ามีแฟนมีอะไรต้องอยู่กันคนละบ้านหรือคนละอำเภอไปเลย เคยไปเจอรักครั้งแรกในป่า หมูพงเทพ ครั้งแรกที่เจอตอนอยู่ในป่านกเขาไฟ ผู้หญิงคนหนึ่งคือคนชนชาติลัว สวยมากหัวล้านไปครึ่งหัวเพราะเขาเอาหนังคาดหัวแล้วพันแล้วแบกของขึ้นเขากล้ามน่องเขาเป็นมัดๆเลยสวยมาก เขาจับงูมือเปล่าได้เลยเห็นไม่ได้คือวิ่งไล่จับเลยงูกลัวถูกกินแล้วถ้าเรียกไม่ขานนะ เขาเรียกผมสหายแคนถ้าเรียกแล้วไม่ขานโดนกินเลยนะหัวเราะและคือเขาขอเราแต่งงานด้วย และความรักที่อกหักที่สุด หมูพงเทพ ที่หนักที่สุดแล้วก็สะเทือนที่สุดคือเพลงน้ำตาหอยทาก คือผู้หญิงคนนี้เรารู้สึกว่าอยากจะแต่งงานด้วยเพราะชีวิตของผมไม่เคยพูดถึงเรื่องแต่งงาน แต่คนนี้เราอยากแต่งด้วยเลยตัดสินที่จะแต่งแต่ครอบครัวของเขาจะเป็นคนจีน แม่ของเขาก็เสนอว่าถ้าจะอยู่กับลูกเขาต้องเลิกร้องเพลงแล้วมาค้าขาย ตอนนั้นคือเราอกหักเลยสภาพกินข้าวไปร้องไห้ไป เผยวินาทีที่รู้ว่าเป็นมะเร็งของหมูพงเทพพร้อมกับเปิดหัวใจที่ครั้งหนึ่งเคยโดนขอแต่งงานและ เรื่องเล่าอกหักครั้งใหญ่เจ็บหนักมากที่สุดวันเสาร์ที่วันที่ 30 ตุลาคม 16:30 น.ในรายการ Club Friday โชว์ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34